เค ตอนนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ตามพี่ก้ามโตไป เก็บน้ำตาลชก เย้นาย ตามมาตามมา นี่ ดูทุกคน ดูทางที่มาเอาน้ำตาลชก อันนี้คือ ตีนเขาเลยนะ เรียกว่าตีนเขาไหม นิดนึง นิดนึง นี่ ดูทางนะทุกคนอันนี้เป็นภูเขานะ นี่เรากำลังเดินนี่มันเป็นทางแบบ ทางขึ้นไป เยี่ยมมาก โอเคเดี๋ยวเราตามพี่ก้ามโตไป ตามไปเลย โอ้ยไผ่อะไรเนี่ยอันเบลเลอร์เลย นี่
ไปตรง
ไผ่ตรงโอ้ ไปเลย ตามพี่กามโตไปเลย นี่คือทางที่เราจะต้องขึ้นไปเอาน้ำตาลชกนะเพื่อนๆดูทางซะก่อน ดู ดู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 อุ้ย เหยียบน้ำ จะขึ้นไหวไหม โอ้ย โอ้ย โอเค ได้ บูทก็ไม่ใส่นะนี่ใส่รองเท้าแตะมา
อ๋อไม่ใช่เกลือนั้นหรือเนี่ย
ลื่น อ๋อ ได้ได้ ได้ได้ ดูนะทุกคนเราเริ่มหอบแล้ว โอ้ย เป็นไงเป็นไง นี่แหละ โอ้ ขึ้นข้างบนเลยเหรอ อ่า โอ้ย
ผมได้ขึ้นนะ
ฮะ
ผมได้ขึ้นนะ
โอเค เริ่มหอบแล้วเนี่ย เหมือนมาถ่ายรายการ adventure แล้วหนูจะไปยังไงเนี่ย